ใช่ฮะ สวัสดีครับผมตี๋ใหญ่ยากุซ่า ชาแนล นะครับวันนี้เฮาอยู่ที่หนองหลวงอำเภอเวียงชัยนะครับวันนี้เฮาจะมาแอวงานกินแลงแยงหนองหลวงนะครับเป็นเทศกาลกินปลาของอำเภอเวียงชัยนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ชมบรรยากาศทั่วๆของงานวันนี้เลยนะครับ ครับตอนนี้เฮาอยู่ที่งานกินข้าวแลงแยงหนองหลวงนะครับ เฮาจะพาท่านผู้ชมนะครับชมบรรยากาศรอบๆของตัวสวนสาธารณะหนองหลวงนะครับวันนี้ เป็นวันล่าปลาชะโดนะครับอันนี้คือบรรยากาศของกลางวันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเปิ้นล่าปลาชะโดกัน ครับตรงนี้เป็นบรรยากาศของการล่าปลาชะโดของหนองหลวงวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบหกนะครับ เนี่ยนักล่าปลาชะโดก็เห็นเรือตรงนี้ครับเรือเรือที่อยู่ในกลางลำน้ำหนองหลวงนะครับจะเป็นเรือล่าปลาชะโดนะครับ เดี๋ยวตอนเมื่อตอนนะครับเขาถึงจะหู้ผลรางวัลนะครับว่าไผ่ได้ตัวใหญ่หรือเยอะที่สุดนะครับ ครับเรามาชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับของการล่าปลาปลาชะโดวันนี้นะครับ นะครับนักปลาล่าปลาชะโดนะครับ อันนั้นจะเร็วนะครับอันนั้นเรือเร็วเรือเร็วนะครับ ครับบรรยากาศของการล่าปลาชะโดนะครับ เราจะพาชมเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ภายในงานของหนองหลวงนะครับเรายืนอยู่ริมตะฟังของหนองหลวงนะครับ ตรงนี้คือบริเวณของน้ำหนองหลวงนะครับตอนนี้จะเป็นสะอาดสวยงามนะครับ บัวลอยจะบ่มีแล้วนะครับที่เขาหันนั่นคือดอยปุยนะครับดอยปุยแล้วก็นั่นคือสะพานสะพานไม้หนองหลวงนะครับ ตรงนี้วัดขาวกลางน้ำนะครับ นะครับเลยไปก็จะข้ามไปถึงที่สะพานไม้แล้วนะครับเกาะแม่ไม้จะอยู่ตรงลายสะพานไม้นะครับ ครับอันนี้คือนักล่าปลาชะโดจากอันนี้มาจากไหนครับ ในเมืองเนาะนี่เป็นนักล่าปลาชะโดจากในเมืองนะครับที่เรามาชมบรรยากาศของเพื่อนนี่ครับมาคนเดียวเนาะ นะครับเปิ้นมาคนเดียวนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะชมบรรยากาศเรื่อยๆเลยนะครับนะนักตกปลาจะมีหลายคนอยู่นะครับที่เรือที่เราหันภายในเนี่ยครับ ครับอันนี้เป็นชะโด ตัวแรกเนาะอันนี้ใหญ่เหมือนกันนะครับ ที่เปิ้นบอกว่ามาจากในเมืองเนาะเนี่ยครับนักล่าปลาชะโดจากในเมืองนะครับ อันนี้มาถึงคนแรกอาจจะได้รางวัล มาถึงคนแรกเนาะ <laughs> ครับตรงนี้เป็นบรรยากาศของนักตกปลานะครับ ที่มาล่าปลาชะโดขึ้นมานะครับกำลังทยอยกันกลับนะครับ นักล่าปลาชะโดก็นำเรือทยอยกลับเข้ามาแล้วนะครับ นะครับ หลายคันนะครับ มานักล่าปลาชะโดมาจากหลายที่นะครับ ทยอยกันกลับเข้ามานะครับ เพื่อจ้างปลาชะโดนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการล่าปลาชะโดนะครับ นักล่าปลาชะโดตั้งนำเรือเข้ามา เพื่อมาจ้างปลาชะโดนะครับนะครับ เป็นบรรยากาศของ การล่าปลาชะโดในวันนี้นะครับ ที่หนองหลวงอำเภอเวียงชัยนะครับ นักท่องเที่ยวและท่านผู้ชมหลายคนอยู่นะครับที่มาให้รุ่นเหือให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาดูการจ้างปลาชะโดนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของการชั่งปลาชะโดนะครับ สามโลไปนะครับ สามโลไปเนาะ โอ้นี่นะครับ นี่ครับคือโฉมหน้าของนักตกปลาที่ได้ปลาชะโดนะครับ
เมียคือดวงใจ ตัวไป กำไร
ตัวแรกนะครับ
ชีวิต
ตัวแรก
ชายไม่เจ้าชู้งูไม่มีพิษ
สุดยอดนะครับ
เสือไม่มีลาย
นะครับสำหรับท่านที่มาแข่งขันนะครับว่าน้อยหรือใหญ่นะครับ
จากแล้ว
ตัวนี้อาจจะลุ้นรางวัลเลยนะครับ
อยู่ในหูดีที่ผมเขาเดินอย่างแขวนหน้าเมนเสียง
เดี๋ยวเรามาลุ้นรางวัลนะครับ กับตัวชะโดตัวน้อยๆเนี่ยนะครับ
มาแล้วนะครับตัวนี้กำลังรุ่นนะครับ
ครับภายในบรรยากาศของงานล่าปลาชะโดนะครับอันนี้คือนักท่องเที่ยวนะครับ
เราไว้ และมีในนามจากของถิ่นไกลก็ดีนะครับ จากจากเมืองภาพเก่าๆภาพ
ที่มาเที่ยวนะครับเพื่อรุ่นของวันนี้นะครับ
มันจะอยู่ทับเกี่ยวอยู่สองอำเภอนะครับเนาะ
ครับนี่คือผลงานของนักล่าปลาชะโดวันนี้นะครับ
วันนั้นก็
ตัวหนึ่งประมาณ
วันนี้เขาก็ได้โอกาสจากท่าน
อันนี้สามจุดห้าเลยนะครับสามจุดห้าครับตัวสองนี่
นายกอบจนะครับ แล้วก็ท่านประธานสภา
สองจุดเจ็ดเนาะ สองจุดเจ็ดตัวน้อยๆนะครับ ก็ได้รุ่นเหมือนกันนะ
สจธีรพงศ์วันชัยนรงค์ตะวากลับมากับท่านประธานนะครับ
นะครับวันนี้ปลาชะโดที่นองนะครับ มันจะตื้นๆนะครับเพราะคนนักแล้วก็มีเสียงเพลงนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เป็นที่ไม้วันหนึ่งนะครับ
อันนี้ถือได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
แต่วันพรุ่งนี้นะครับสรุปร้านสรุปสัวคราวของดีๆก็ยังมีกิจกรรมเหมือนเดิม
เดี๋ยวเราติดตามการรุ่นรางวัลกันนะครับ การมอบรางวัล
เชิญกำนะครับ เตรียมรับรางวัล วงวงทอง
ครับตรงนี้เป็นบรรยากาศของการมอบ
หลังลงเลยก็ได้ครับนี่ข้างโต๊ะป่าได้เลย
ถ้วยรางวัลนะครับ ของผู้ชนะเลิศการล่าชะโดที่หนองหลวงวันนี้นะครับ ครับนักร่วม
จะได้เพิ่มรางวัลขึ้นมากกว่านี้เจ้า
ครับผู้แข่งขันทุกทุกท่านนะครับ จะมาร่วมแสดงความยินดีนะครับ
ปีนี้เป็นการ จัดกิจกรรมปีแรกนะครับของเขานะครับก็ อาจจะมีการติดขัดนิดหน่อยนะครับเนาะปีหน้าก็ หนึ่ง หนึ่ง
ครับสิ้นสุดลงแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันล่าปลาชะโดสำหรับประจำปีสองห้าหกห้าวันนี้นะครับ
น้ำเย็น
ขอบคุณท่านผู้เข้าร่วมแข่งนะครับ
ขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับปีหน้าปะกันใหม่นะครับเนาะ
ครับผมตี๋ใหญ่ยากุซ่า ชาแนล นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม